เนี่ย <coughs> เช้านี้ท่านเจ้าชายซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยให้เกียรติกับทางคณะของเราเป็นอย่างมากนะครับ ได้คุยถึงว่า ต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้าง เรื่องแรกเราก็คุยถึงเรื่องปุ๋ยเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าเรื่องนี้แน่นอนคือทางซาอุดิอาระเบียก็ยินดีนะครับที่จะ รับไปดำเนินการให้นะครับขณะเดียวกันเราก็พูดถึง เรื่อง เอฟ ที เอ นะครับว่าน่าจะเป็น <coughs> สิ่งที่ นำผลประโยชน์นะครับให้กับทางธุรกิจทั้งสองประเทศเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็มีการว่าจะจัดพวก Business Forum ระหว่างไทยกับชาวทางซาอุดิอาระเบีย เขาก็บอกว่าเอาเป็นสองครั้งกันแล้วกัน ครั้งหนึ่งก็มาประชุมที่ซาอุดิอาระเบีย และอีกครั้งหนึ่งก็ไปประชุมที่ประเทศไทยนะครับ และหวังว่าในภายในไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการลงทุน ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ แล้วก็พร้อมทางคณะของสภาหอการค้า ซาอุดิอาระเบียนะครับ ก็จะไปเยือนเราที่ประเทศไทยครับ
หลังจากนั้นก็น่าจะได้ความคืบหน้าในเรื่องนี้
ครับ ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมาก
แต่ดูนักธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะพอใจกับทริปนี้ใช่ไหมคะ
ๆโอ้โห คือเขาเรียกว่า beyond their expectation
เกินคาด
เกินคาด เกินคาด
อืม
นะครับแล้วแล้วได้มีโอกาสเจอเขารู้สึก
แต่ก็จริงค่ะ